ว้าวคุณ คิว เอ ซี <laughs> ซีกับแซดพอๆกันแหละ <laughs> แล้วความรู้ที่ลุงยึดถืออยู่ ลุงรับมาจากไหนครับ ความรู้เป็นประเด็นนะ ความรู้ ความรู้ ความรู้กับคำว่ารู้ เรื่องอะไรครับ ความรู้ <coughs> เท่าที่ลุงวิเคราะห์ภาษานะ ความรู้ ร่ำเรียนเขียนอ่านมาจากสถาบันกคง จากคนเกิดก่อน เขามีความรู้สืบสานกันมาเป็นระบบเป็นระเบียบเป็นคำตอบคำถามต่างๆแล้วก็สารพัดต่างๆนั้น นั่นก็คือความรู้หรือในหนึ่งบอกว่าองค์ความรู้ของวิชาต่างๆวิชาการต่างๆที่ร่ำเรียนในโลกใบนี้ ในแต่ละเส้นแต่ละสายความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์ ทางด้านรัฐศาสตร์ <coughs> ทางด้านไหนๆก็ตามทีมันร้อยแปดศาสตร์กันแล้วกัน นั่นเราเรียกว่าความรู้ เพราะฉะนั้นทางฝั่งคุณถามแล้วความรู้ที่ลุงยึดถืออยู่ ลุงรับมาจากไหน ลุงไม่มีความรู้หรอก แต่คำว่ารู้ ผมว่าทุกคนมี <laughs> งงไหมครับ รู้ทุกคนมีแน่นอน รู้โดยไม่ต้องเรียน อ่าได้ไหมครับ รู้โดยไม่ต้องฟังอะไรใครมาอ่ารู้โดยไม่ไม่ต้องดูอะไรมา ตัวนี้ลึกนะครับ อะละเซซะว่า ลุงหงอก หรือใครก็ได้ครับท่าน นั่งอยู่ที่เกิดแก่เจ็บและยังไม่ตาย อยู่ทุ่งกุลาร้องไห้ มีต้นไม้เป็น เป็นพุ่มหลับนอน ก็เลี้ยงดูปูเสือตัวเองมาตลอด กำลังอยู่คนเดียวนะ ที่ว่าเนี่ย ไอ้คำว่ารู้การทำมาหากิน อ่า อ่าคำว่ารู้การทำมาหากินหรือว่าการเอาตัวรอด มันต่างจากคำว่าความรู้ไหมครับ เพราะฉะนั้นพอเวลาพูดถึงความรู้ มันก็เป็นโครงสร้างการเรียนรู้นะครับเช่นนายกนายขอจบสถาบันนู้นถ้าลุงบอกว่าลุงส่วนตัวนะครับท่าน รู้ตัวเอง เข้าใจตัวเอง เห็นตัวเองจนหมดตัวตนตัวเอง มันผิด ผิดแนวทางจริยธรรม วัฒนธรรมสิ่งใดหรือเปล่าครับแล้วก็นำบอกเล่าเก้าสิบผ่านตรงนี้ แล้วทุกคนทุกท่านมีสิทธิ์ที่โดยชอบธรรมจะรู้ใดๆของแต่ละคนแต่ละท่าน โดยเฉพาะรู้ตัวเองเข้าใจตัวเอง อ่าเห็นตัวเองจนหมดตัวตนตัวเองถ้าหากว่าถึงขั้นที่ว่านี้ ไอ้เจ้าไวรัสเขาว่า มันก็ เห็นแน่นอน แต่เห็นมันเป็นพลังงานใช่ไหม พลังงานที่ว่านี้ลุงก็บอกว่านั่นคือ พลังงานที่ไม่บริสุทธิ์ ไวรัสถ้าเป็นชีวิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ให้ ไวรัสมันมีชีวิต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่พูดภาษาเพื่อที่จะให้ แบ่ง รู้ว่าอะไรคืออะไร ถ้าไวรัสโคโรนา มันมีชีวิต ลุงจะให้ค่า <laughs> มันมีชีวิตเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นเป็นพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์หมดที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับท่าน ลุงพูดเรื่องของพลังงานบริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์นะ เออ เป็นตัวหลักเป็นตัวแกน นะเพราะฉะนั้นในสิ่งที่พูดตรงนี้ ดีแล้วครับ ที่มีไวรัสโคโรนาเข้ามาเป็นตัวกลางระหว่างท่านกับผมหรือใครๆก็ได้ที่จะมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ใครจะเข้าใจ ไวรัสโคโรนาเพียงใด ตามกระบวนทัศน์ ตามวิธีการร่ำเรียนผ่านกล้องจุลทรรศน์หรือใดๆก็สุดแท้แต่เถอะ อันนั้นคือกระบวนตรงนั้น ใช่ไหมครับ ก็ไม่ว่าอะไรกันสิครับ แต่ทางฝั่งลุงมันธรรมชาติโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นลุงจะรู้แนวทางอย่างนี้โดยธรรมชาติซึ่งทุกคน เกิดมาตามระเบียบวินัยของกฎเกณฑ์ธรรมชาติหมดวิทยาศาสตร์มันมาทีหลังมันกี่ปีที่ว่าเนี่ย แต่มันแข็งแรงนะ มันสามารถทำลายธรรมชาติได้อย่างย่อยยับนะวิทยาศาสตร์ แต่ในภาพรวมในภาพของแมกโครเนี่ยวิทยาศาสตร์ทำลายธรรมชาติในภาพแมกโครมันทำไม่ได้หรอก